เอาน้ำแข็งกับโซดาเปล่า
เอาน้ำแข็งกับโซดาก็ได้ นี่ จริงๆแล้วครัวเราเนี่ยมันไม่ค่อยได้เปิดเผยง่ายๆหรอก <laughs> ตอนนี้เริ่มเห็นกันจะๆขึ้นเรื่อยๆแล้ว <laughs> โอเคครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกรกังฟูดูผมกูดี <laughs> เดี๋ยวผมก่อน ลมแรงมากว่าจะไม่ถ่ายแล้วเอาซะหน่อยแล้วกันดิบๆกันไปเลยนะฮะ เสียดายอ่ะเสียดายเวลาทำอาหารแล้วก็เสียดายนะอยากชวนเพื่อนๆมาทำอาหารกันด้วยนะครับวันนี้ก็นี่นะเครื่องเทศนะก็จะมีใบมะกรูดมีตะไคร้มี พริกสดนะ กระเทียม หอมแดงนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูดพริกสดหอมแดงกระเทียมเกลือนะฮะอยู่ในนี้นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาผัดสมุนไพรนะผัดสมุนไพรโครงไก่ผัดสมุนไพรโอเคเดี๋ยวเรามาโขลกเครื่องก่อน ต้องมีพริกสดมาด้วย ต้องใส่พริกสดอันนี้ลงพริกแห้งไปเพราะว่าพริกสดมันน้อย แล้วก็จริงๆแล้วเครื่องพวกเครื่องเนี่ยมีข่าด้วยก็ยิ่งดี เต็มสูบโอ้ย วันนี้ก็ ไก่ผัดสมุนไพรแต่สมุนไพรน้อยไปหน่อย ส่วนข้างหลังก็อยู่อย่างทองนะช่องอยู่อย่างทองนะ built-in บ้านเรือนนะตอนหลังไม่ได้ built-in ละ โควิดเอาไปกินหมด
ผันแปรมาเป็นมาเฟียแล้ว
เปลี่ยนผันแปรมาเป็นมาเฟียแล้ว
นะ
อ๋อต้องให้พ่อใช่ไหมคะโอเคค่ะ อย่าแตกนะ <laughs> ดีแค่นี้อย่าแตกนะแก้วเหรอแก้ว
ปักเลยได้
อ่ะแก้วพลาสติกอ่ะ โอเคแล้วเพื่อนๆนะเราตำพอแค่พอแหลกเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที โอเคแล้วเพื่อนๆนะจากนั้นนะครับเราก็จะนำ โครงไก่ลงไปจริงๆแล้วเนี่ย เรานำลงไปเลยดีกว่า ติดได้ยัง ยังไม่ติดอีกเหรอ
แล้วถ้าไม่นำลงมันจะไม่
ลืมเปิด ลืมเปิด <laughs> นี่นะก็เอาไก่ซี่โครงไก่ลงไปแล้วเพื่อนๆ
อร่อยกว่าพี่บอล
ฮะ
อร่อยกว่าเบียร์อีก
แล้ว <laughs> วันหลังเปลี่ยนอย่างนี้มั่งก็ได้
เปลี่ยนที่หน่อยเบียร์
นี่นะเพื่อนๆนะ คิดว่า น้ำมันไก่น่าจะพอ ชุดแรกใส่ไปให้มันเพิ่มความหอมหน่อยนี่ใส่ตั้งต้นนะครับเพื่อนๆ ต้นหอม นี่แตกมันแล้วพี่ทอง นี่นะครับเพื่อนๆครับจากนั้นเราก็จะผัดนะครับผัดให้มันได้น้ำมันออกมานะครับ นะฮะ ผัดให้มันได้น้ำมันออกมาก่อน ใบมะกรูดใส่ลงไป นี่ ความหอมมันที่จะอยู่ตรงนี้แหละ มันจะซึมเข้าเนื้อ อยากจะบอกทุกคนว่านะผัดโครงไก่เนี่ยเป็นอะไรที่ อยู่อย่างทองชอบนะเมียผมก็ชอบกิน ผัด ไอ้พวกเนี้ยผัดโครงไก่เนี่ยแทะเพลินนะเพื่อนๆลองทำกันได้เลยนะแทะมันนะเอาใบมะกรูดหล่น อร่อยไม่อร่อยบ้านปกงกระทะไหมอ่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว นี่นะครับเพื่อนๆครับ จากนั้นนะครับ อย่ารอช้านะฮะเราก็จะนำพริกลงไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันไก่มันจะออกมาพอดีแล้วก็อบไว้แป๊บหนึ่ง ปล่อยให้มันสุก นี่นะครับเพื่อนๆครับนำเครื่องลงไปเลยครับ นี่นะครับ เมนูไก่ผัดสมุนไพรฮะ นี่ครับ เป็นเมนูที่ใช้ทัพพีเปลือง ขาวเกินช่อง ไม่ขาวจังคะ เดี๋ยวนะ มันเยอะจัดอะ หนึ่งกระทะ เพื่อมันเข้าเครื่องหน่อย โอเคนะครับจากนั้นเราก็ อยากได้ฝาแบบเราเปลี่ยนฝาดีกว่า เอาฝาแบบใสๆนี่โอ้ยเปลี่ยนยาก จากนั้นนะครับเราก็ปิดฝาไว้ครับนี่ฮะให้มันละอุ นี่นะครับ กำลังระอุ นี่กำลังสวยเลย เห็นไหม <laughs> เอาเลย ลงไปอีกสักหน่อยดิ นี่
อืม
ไก่สมุนไพร อุสมุนไพรอ่ะ มันไม่มีกลิ่นตะไคร้เนาะ ต้องถ้ามีตะไคร้มันจะหอมกว่านี้เยอะเลย นี่นะครับ นี่ โครงไก่มองข้ามไม่ได้เพื่อนๆจริงๆโครงไก่เนี่ยมันอร่อยกว่าเนื้อนะ แทะมันนะ แทะสนุกอ่ะ ชอบจริงๆ แต่พวกนี้มันไม่มีรสอะไรหรอกมันต้องมีรสเค็ม เค็มหอม แต่ว่าก็อย่าเค็มเกินไป <laughs> เค็มกินไม่ได้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน จะมีรสเค็มกับรสหอมงั้นใส่หอมไปอีกนี่เยอะๆเลย พอคนจนทั่วแล้วเราก็ ปิดฝาไว้อีก มันก็เหมือนนะพี่ตอนนั้นอุไก่อะนะ เหมือนกันแหละ
อะไรเข้าสะโพกเด็กหมดเลย
ใช่ใช่ <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆครับปิดไว้อีกนะฮะ หน้าตา สวยเลย เนี่ย มันน่าจะมี ตะไคร้เยอะๆหน่อย แสงยังได้อยู่แสงยังได้อยู่ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูอยู่นะเมนูนี้นะข้าวร้อนๆหรือกับแกล้มนะจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย แพะเพลินอ่ะ
อืม หิวเลย
<laughs> หิวเลย
แล้วก็จะมา
พูดกันสี่โครงเลยใช่ไหม แต่ต้องเน้นเครื่องเทศนะ โอเค เรียบร้อย ไปเลย นี่ โอ้ลง โอเคนะครับเพื่อนๆครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเมนูซี่โครงไก่ผัดเครื่องเทศนะครับผมนี่ครับผัดสมุนไพรซี่โครงไก่ผัดสมุนไพรนะฮะมืดพอดีนะครับก็จะได้ประมาณนี้หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวไปชิมกันเลย ก็เป็นอุไก่นะฮะเขาจริงๆมันคืออุแหละเธอมันไม่ใช่ผัดหรอกถ้าอีสานเขาน่าจะเรียกว่าอุไก่อะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมเรียก ไม่ถูกหรอกแต่เมียผมเรียกว่า ไก่ผัดสมุนไพร เนี่ยน้ำชาครับ ของแบบนี้ต้องคู่กับน้ำชา กินกับน้ำชาอร่อยดี <laughs> ข้างหลัง อยู่อย่างทอง <laughs> YouTube นะเพื่อนๆนะช่องอยู่อย่างทองนะเข้าไปติดตามให้ด้วยนะฝากติดตามด้วย ตอนนี้คนดูก็200กว่าคนก็ พยายามคอลแลบกันเรื่อยอะ <laughs> อยู่อย่างทองกับช่องกินไงเนี่ย จะมี ทำกินกันบ่อย หาแต่เมนูแปลกๆมากินกัน มันก็ไม่แปลกคนอื่นเขาแปลกอะพิสดารเนี่ยของเรามันไม่แปลกหรอก อันนี้ก็อุไก่ตอนเย็น ใช่ ต้องใช้มือนะเพื่อนๆนะเมนูนี้นะ เนี่ยให้ดู <laughs> เค็มไปหน่อยนะ
อืมอร่อยครับอร่อย
อร่อย <laughs> เมนูไก่ โครงไก่นะ นี่นะ เฮ้ยตะไคร้หน่อยไปหน่อย โอ้ยหยด
สุดยอด
ไม่เค็ม
พอดีเลย
พอดีเลย อันนี้วันนี้ทำเร็วไปหน่อยวันนั้นผมทำนาน วันนั้นร่อนเลยอ่ะ วันนั้นร่อนเลยอ่ะ ได้เหรอ
ได้ได้ได้
อร่อยเพื่อนๆนี่ สุดยอด อร่อย <laughs> โอเคเลย ไอเราก็ไขมันก็มาแรงอยู่ด้วยช่วงนี้เอาอีกสักกินแล้วกัน นะ
อืม หยุดไม่ได้อะบอกตรง ชิมแล้วหยุดไม่ได้อะ
ยิ้มเลยไม่ได้ ถ้ามีข้าวนะ มือเปิบนะ แต่ มันเหมาะกับวันนี้นะ สุดยอด โอเคครับเพื่อนๆครับแสงมันหมดแล้วนะก็โอเคอร่อยมากแล้วเพื่อนๆนำไปทำได้เลยนะรับประกันว่าอร่อยจริงๆนะโดยอยู่อย่างทองการันตีบอกหยุดไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะไปอร่อยกันต่อนะครับผม
ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ไปพบกัน มาเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปละบ๊ายบาย ไปอร่อยต่อ
อื
<laughs> อ้วนไหม
ม